โปรไบโอติกจะเข้าเมื่อไหร่ รอนิดนึงนะคะ ลูกค้ามาเยอะมากมารีวิวแล้วก็แบบว่าเอ้ยเลิกผลิตนะคะเอ้ยตอนนั้นเดียแบบน้ำตาจะไหลอ่ะกรดไหลย้อนหาย หรือว่าท้องอืดท้องเฟ้อปัญหาต่างๆ การขับถ่าย ระบบย่อยดีขึ้นผิวพรรณดีขึ้น เรา develop เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราตื่นเต้นมากมันเป็นการแบบอัปเกรดสูตรที่แบบมันเปลี่ยนโฉมไปเลยทุกคน ตอนนี้คือตราตรึงมาก อยากให้แบบผลิตเร็วๆ สุดๆ ไปเลย ตัวนี้คือเป็นสูตรที่ test มาทั้งหมด เดี๋ยวก็ยกให้ตัวนี้ number one สำหรับตัวเดียเลย น่าจะเป็นหลายๆ คนด้วยที่ตอนนี้ test กันอยู่เหมือนกันนะคะ เชื่อว่าไม่นานเกินรอนะคะ ก็มี feedback คุยกับทางโรงงาน ทางโรงงานก็รับทราบนะคะ แล้วก็ลูกค้า c-care ก็น่ารักมากถามทุกวันเลยเดี๋ยวก็แอบเห็น แล้วก็น้องๆก็มาเล่าให้ฟังว่าลูกค้าแบบรอนะคะ แบบมีถามด้วยว่าจะเปิดให้จองไหมด้วย เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอดูนะคะ เดี๋ยวยังแบบจัดสรรเรื่องการผลิตอย่างเงี้ยยังไม่ลงตัว เพราะว่าเรื่องเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆด้วยนะคะคือจะบอกว่ามันเป็นสูตรที่แบบอัปเกรดทุกมิติเลยก็ว่าได้สำหรับโปรไบโอติกนะคะ มันสมการรอคอยน้องมากตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้ลองแล้วเหมือนกัน เราตั้งใจมากแล้วก็อยากให้แบบมัน complete ที่สุดนะคะ ของดีจะรอได้กลั่นออกมาให้มันดีที่สุดจะไม่ได้เป็น product ที่ถูกเร่งรีบออกมา เพราะว่าอยากให้มันกลมกล่อม แล้วก็เป็นสูตรที่ลงตัวที่สุดก็เลยต้องใช้ระยะเวลานะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ทุกคนถามหาน้องกันโปรไบโอติกของ c-care เนี่ยก็เป็นเหมือนแบบตัวขับเคลื่อนตลาดโปรไบโอติกเหมือนกันนะ เพราะว่าย้อนกลับไปแบบโอ้โห c-care เนี่ยทำมา ห้า ปี ทุกคนเดี๋ยวเริ่มมาตั้งแต่ในวันนั้นยังไม่มีใครรู้จักโปรไบโอติกเลย แล้วโปรไบโอติกของ c-care เนี่ยก็คือมีพรีไบโอติกด้วยมีไฟเบอร์ มีผักมีทุกอย่างครบเลยโอ้โหมันใช้พลังในการให้ข้อมูลมากๆเลย เพราะว่าใน day one ที่สินค้าออกเนี่ยยังไม่มีความต้องการของลูกค้าเลยเนาะจริงๆอ่ะทุกคนต้องการหมดเลย เดี๋ยวต้องแบบดึงพลังงานในการที่จะสื่อสารมากๆ จะอธิบาย หรือว่าขับเคลื่อนน้องมากๆเลยจนเกือบท้อแล้วเหมือนกันเนาะตอนนั้นก็เคยมี moment ที่แบบเอ้ยหรือว่าจะไม่ขายแล้วดีลูกค้าไม่ get มีช่วงที่แบบเดี๋ยวจะหยุดเท่านั้นแหละลูกค้าแบบผลลัพธ์มาไงเพราะมันใช้ระยะเวลานะคะ ในการแบบเห็นผลอะใช้ระยะเวลาในการปรับสมดุลจริงๆอะจะไม่ได้แบบเหมือนยาถ่าย แต่ว่าของเดียคือองค์รวมที่มันค่อยๆแบบเปลี่ยนจากโครงสร้างลำไส้ของเราจริงๆ จากต้นตอของเซลล์จริงๆเขาเรียกว่าเปลี่ยนกลไกอะคือปรับให้มันสมดุลจริงๆ ให้มันแบบ balance สมชื่อจริงๆ คือเดียทำมาแพงมากอะแล้วเดียจัดเต็มทุกอย่าง ตอนนั้นลูกค้าจะยังไม่ get เพราะว่าเขาจะแบบเน้นความสวย ประเทศไทยเราก็อาจจะแบบช้าในเรื่องนี้นิดนึง แต่ว่าเดียก็คือแบบตรงเข้าไปในแบบข้างในอ่ะ gut health เลย gut brain axis ตอนนั้นคือแบบ generate ศัพท์ต่างๆ เพื่อที่จะอธิบายความวิทยาศาสตร์เนอะเพราะว่าเราเข้าใจคือเมืองนอกอ่ะเขาให้ความสำคัญมานานมากแล้ว สุดท้ายพอเดียจะวางแล้วแหละลูกค้า get คือถึงขั้นแบบมากันเป็นขโยงเลย ลูกค้ามาเยอะมากมารีวิวแล้วก็แบบว่าเอ้ยเลิกผลิตนะคะเอ้ยตอนนั้นเดียแบบน้ำตาจะไหลอ่ะเพราะว่าเราก็เหมือนแบบเป็นแบรนด์เล็กๆ เราไม่ได้มี influ ตัวเองอะไม่มีพรีเซนเตอร์อยู่แล้วไม่มี influ มีแต่ลูกค้าที่เราแบบนั่งคุยกันมีลูกค้าที่แบบมารีวิว real ๆเลยคือเราเปิดกว้างเลยลูกค้าจะรีวิวหรือว่าไม่รีวิวก็ได้คือเดียแบบว่าทำการตลาดหรือว่าสื่อสารอะทางตรงมากๆทุกคนคือตรงไปตรงมามากๆไม่ได้มีลูกล่อลูกชนเลยเราก็ไม่ได้แบบมีให้ใครต้องมาแบบพูดให้เราหรือว่าจ้าง influ จ้าง เค โอ แอล หรือว่าแบบส่งของไปให้แล้วให้เขาพูดก็ใช้พลังมากๆเลยนะคะแต่เดียก็รู้สึกถึงความยั่งยืนนะคะรู้สึกถึงว่าของมันดีนะคะลูกค้าวันหนึ่งก็จะรู้เองจะเห็นและแยกความแตกต่างได้เองอะไรเงี้ยแล้วจะรับรู้ได้ด้วยการฟังร่างกายตัวเองนะคะพอสุดท้ายลูกค้าก็เข้าใจแล้วก็แบบฟื้นฟูได้จริงๆกรดไหลย้อนหายหรือว่าท้องอืดท้องเฟ้อปัญหาต่างๆการขับถ่ายระบบย่อยดีขึ้นผิวพรรณดีขึ้นลูกค้าถึงบางอ้อเลยว่าแบบอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองที่เดียวแบบทำ Happy Green Balance ขึ้นมาอ๋อพอฉันได้กินในระยะเวลาที่ยาวนานแล้วมันใช้เวลาในการฟื้นฟูหรือว่าปรับสมดุลนะทุกคนใช้คำว่าปรับสมดุลเนาะอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่ว่ามันยั่งยืนก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเหมือนกันที่เข้าใจในสิ่งที่เดียตั้งใจตัวเองก็ทำมากับมือใช่ไหมใช้ใจใช้เงินทุนสูงมากคนในการผลิตสินค้าแต่ละอย่างมันใช้พลังมากเลยเหมือนกันนะคะในการที่จะแบบให้ทุกคนได้รับรู้นะคะรู้ว่าแบบเราตั้งใจจริงๆแล้วเราแบบคือยกทั้งจิตวิญญาณให้กับ C-Care เลยก็ว่าได้เดี๋ยวรู้สึกว่า C-Care เป็น represent ตัวแทนของการที่เดียแบบอยากแชร์สิ่งที่เดียแบบคิดภาพที่เดียมองความเพียวความแบบ you are what you eat เนาะ